Hello everyone มาพบกับ English by ครูบีอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันศุกร์คุณครูอาจจะไม่ได้อัดคลิปให้นะลูกเนื่องจากเราเรียน onsite เนาะคุณครูก็เลยยังไม่ได้มีเวลาอัดคลิปให้ แต่วันนี้คุณครูจะมาอัดคลิปย้อนหลังให้นะคะ ใครที่มาเรียน onsite สัปดาห์ที่แล้ว ใครที่ทำงานแล้วงานนี้นะ ใครที่ทำแล้วไม่ต้องทำจ้ะ ส่วนใครที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านยังไม่ได้ทำให้ทำให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตใช้ปากกาเลเซอร์ก่อนนะ โอเค laser point ค่ะ Today we are going to learning about วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ past simple tense. Do you know what is past simple tense? รู้ไหมคะ past simple tense หมายถึงอะไร past simple tense คำว่า past เนี่ยหมายถึงอดีต past หมายถึงอดีตนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนเป็น tense นะลูกเป็น tense เป็นโครงสร้างไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนั่นเองพูดง่ายๆเนาะเด็กๆป .5 อาจจะยังไม่ลงลึกมากนะคะ past simple tense ก็คือมันเป็นรูปแบบประโยคอะลูกรูปแบบประโยคที่เราใช้สนทนาในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดอ่านเขียนต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะใช้ past simple tense เนี่ยก็ต่อเมื่อใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตจ้ะและจบลงไปแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือในอดีตถูกไหมลูกคำว่าอดีต ยกตัวอย่างภาษาไทยครูบีฟังซิมีว่าอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ถูกต้องไหมครับ คืนที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว ปีที่แล้ว เดือนที่แล้ว ก่อนหน้านี้เป็นต้นเนาะ ซึ่งคำเหล่านี้แหละเขาเรียกว่าคำระบุเวลาที่แสดงความเป็นอดีตนั่นเองจ้ะ แต่ถ้าครูบีบอกว่า tomorrow tomorrow เป็นอดีตไหมคะ No ใช่ไหมโอเค ซึ่ง past simple tense จำง่ายๆ มันมักจะมีคำระบุเวลาตรงนี้อาจจะอยู่ท้ายประโยคหรือว่าอาจจะอยู่ต้นประโยคก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแรกเลยค่ะ Repeat after me. Yesterday. Yesterday หมายถึงเมื่อวานนี้นี่นะคะ Last night. Last night หมายถึงคืนที่แล้วค่ะ Last week. Last week หมายถึงสัปดาห์ที่แล้วค่ะ Last month. Last month หมายถึงเดือนที่แล้วนั่นเองจ้ะ แล้วก็สุดท้าย last year. Last year หมายถึงปีที่แล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆอีกนะลูกนะ แต่ถ้าเกิดพื้นฐานต้นๆก็มักจะมีคำพวกนี้ที่เป็นคำระบุเวลาในอดีตนั่นเองค่ะ ส่วนมากคนเรามักจะชอบใช้คำว่า yesterday ก็คือเมื่อวานนี้ โอเค นะคะ ถัดไปค่ะ โครงสร้างประโยคบอกเล่าของ past simple tense เนี่ยคำว่าประโยคบอกเล่าก็หมายถึงประโยคทั่วไปใช่ไหมลูกที่เป็นบอกเล่า บอกเล่าทั่วไปอาจจะบอกว่าฉันกินข้าวฉันเดินเล่นอะไรอ่ะที่ไม่ต้องการคำตอบ ประโยคบอกเล่าอาจจะบอกว่าบอกให้รู้บอกให้ทราบนั่นเองนะคะ ไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรอย่างนี้เนาะ มาดูโครงสร้างของมันก็คือ subject ค่ะ ตามด้วย verb ช่องที่ 2 subject คืออะไรก็หมายถึงประธานนะรูปแบบประโยคก็คือประธานตามด้วย verb ก็คือคำกริยา กริยาช่องที่ 2 เห็นไหมครูบีแขวนห้อย 2 กริยาช่องที่ 2 มันจะเป็นคำกริยาที่ระบุอดีต มันจะแตกต่างกันกับช่องที่ 1 ช่องที่ 1 ก็คือเราใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันทั่วๆไป ส่วน subject ก็คือประธาน ประธานในประโยคเป็นอะไรก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น คนสัตว์สิ่งของนะคะ เป็นประธาน I you we they he she it เป็นต้นเนาะ มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า example นะ ประโยคแรกค่ะ I ate apple yesterday. ฉันกินแอปเปิลเมื่อวานนี้ I ทำหน้าที่เป็นประธาน ส่วน ate ทำหน้าที่เป็นคำกริยา หรือที่ครูบีเรียกว่า verb ช่องที่ 2 ช่องที่ 1 ของคำว่า ate จะเป็นคำว่า eat ที่หมายถึงกินใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะมันเป็นอดีตไปแล้ว ดังนั้นถึงใช้ verb ช่องที่ 2 นั่นเอง Do you understand? ซึ่งคำกริยาในภาษาอังกฤษอ่ะ มันมักจะตามหลังประธาน ตัวเนี้ยเป็น subject อ่ะครูบีเขียนตัวย่อนะ s จุดก็คือย่อจาก subject เนาะ ส่วนอันนี้คือ verb verb ช่องที่ 2 ถ้านักเรียนสังเกตคำกริยาตรงนี้มันมักจะตามหลังประธานนั่นเองนะคะ ส่วนนี้ก็คือการกินแอปเปิลส่วน yesterday ตัวนี้ก็เป็นคำระบุเวลาเหมือนเมื่อกี้ที่ครูบีบอกไปใช่ไหมว่าเป็นคำระบุเวลาในอดีตก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่ 2 ค่ะ เขาบอกว่า she went to Pattaya last month. She ทำหน้าที่เป็นประธานใช่ไหมครับส่วน went เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่คะ เป็นช่องที่ 2 เพราะมันเป็นอดีตไง เห็นไหมกริยามักจะตามหลังประธาน เห็นไหมคะ ไปหล่อนไปพัทยา last month ก็คือเดือนที่แล้วนั่นเองค่ะ ดูประโยคที่ 3 We walked to school yesterday. หล่อนเนี่ยเดินไปโรงเรียนนะเมื่อวานนี้ถูกต้องไหมคะ We ทำหน้าที่เป็น subject ใช่ไหมคะ หรือว่าประธาน subject นั่นแหละ walked เป็น verb ช่องที่ 2 หรือว่าเป็นคำกริยาช่องที่ 2 ที่เป็นคำกริยาที่เป็นอดีตนั่นเองค่ะ แล้วก็มี yesterday ที่เป็นคำระบุเวลาให้เรารู้ว่าประโยคนี้นะ มันเป็นอดีตไปแล้วนั่นเองนะคะ หล่อนเดินไปโรงเรียนเมื่อวานนี้นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะมาดูกริยา 3 ช่อง กริยา 3 ช่องก็คืออะไรก็คือคำกริยานั่นแหละลูก มันมี 3 ช่อง ซึ่งแต่ละช่องก็จะใช้แตกต่างกันนะคะ ช่องที่ 1 จะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันค่ะส่วนช่องที่ 2 จะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นอดีต ส่วนช่องที่ 2 จะใช้กับ past participle หรือพูดง่ายๆก็คือในกรณีที่ประธานถูกกระทำนั่นเองนะคะ หรือว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำยกตัวอย่าง เช่น ฉันถูกรถชน อย่างนี้เนาะฉันถูกรถชนในที่นี้ก็คืออะไรเป็นประธานคะ รถถูกต้องไหมแต่ว่าเราเนี่ยเหมือนเป็นผู้ถูกกระทำฉันถูกรถชนไง เห็นไหมเป็นต้นนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ กริยาสามช่องอันนี้มันมีเยอะมากๆ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาที่เรามักใช้ในชีวิตประจำวันที่แบบเราเจอบ่อยนั่นเองนะคะคำแรกค่ะ run run หมายถึงวิ่ง ช่องที่ 2 ของมันก็คือ ran ช่องที่ 3 คือ run วิ่ง เวลาครูบีจำครูบีจะจำแบบนี้ run ran run วิ่ง คำถัดมาค่ะ drink drank drunk ดื่ม drink เนี่ยคือช่องที่ 1 ที่เรามักเจอถูกต้องไหมแต่ช่องที่ 2 ก็จะเป็น drank ถูกต้องไหมคะ ช่องที่ 3 ก็คือ drunk ที่แปลว่าดื่มนั่นเองค่ะ คำที่ 3 go went gone ไป เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปากกาลายเซอร์ให้ อันเนี้ย go went gone ไป ถ้าเป็นอดีตนักเรียนจำไว้เลยว่าเราจะใช้ช่องที่ 2 ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะ drive drove driven หมายถึงขับรถ ถัดมาค่ะ eat ate eaten กิน ถัดมาค่ะ next นะ do did done หมายถึงทำ buy bought bought ซื้อส่วนมากที่นักเรียนเจอมักจะเจอเป็นช่องที่ 1 ใช่ไหมแล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนเป็นช่องที่ 2 ช่องที่ 3 กันด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ นอกจากนั้นยังมีคำว่า see ที่แปลว่าเห็นนะ see saw seen เห็นครูบีจะท่องจำแบบนี้นะ have had had หมายถึงมี move moved moved ย้าย read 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 อ่าน นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่า read มันจะเขียนกันเหมือนกันทั้ง 3 ช่องใช่ไหมลูกทั้ง 3 รูป ไม่ว่าจะอยู่ในอดีต หรือเป็นปัจจุบันหรือเป็น past participle ถูกกระทำเนี่ย เราจะเขียนเหมือนกันเลย read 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 หมายถึงอ่านนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ say said said พูด swim swam swum ว่ายน้ำ write wrote written เขียน อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้เราดูว่ากริยาสามช่องเป็นยังไง อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่จริงมันมีเยอะมากๆเลยนะลูกนักเรียนสามารถสืบค้นได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตเลยนะจ๊ะ ถัดมาค่ะ มาดูงานของเราวันนี้กันเลยนะคะ งานของเราวันนี้ค่ะ คุณครูให้เราทำอะไร exercise ก็หมายถึงแบบฝึกหัดนะ ให้นักเรียนลอกลงไปในสมุดพร้อมกับเขียนวันที่นะจ๊ะ วันนี้วันอะไรลูก วันอังคารใช่ไหม Tuesday แล้วก็วันนี้วันที่ 15 ก็เขียน 15 แล้วก็วันที่ 15 เราจะแขวนด้านบนเป็น TH แล้วก็ตามด้วยเดือนก็คือ February แล้วก็ตามด้วย 2022 หรือว่า 2022 นั่นเองนะคะ Exercise คุณครูให้ทำอะไรคะ คุณครูให้นักเรียนเปลี่ยนรูปประโยคค่ะ ให้อยู่ในรูปของ past simple tense ก็คือโครงสร้างของมันคือ sub อะไรนะ subject ใช่ไหม subject ตามด้วย verb ช่องที่ 2 ดูตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือครูให้คำกริยามาอยู่ในวงเล็บเห็นไหมลูก กริยาในวงเล็บ แต่คุณครูให้เรามาเป็น verb ช่องที่ 1 ซึ่งมันเป็นปัจจุบันใช่ไหม แต่คุณครูเนี่ยให้เราทำเป็น past simple tense โครงสร้างของ past simple tense ก็คือ subject ใช่ไหมลูก subject ครูบีเขียนตัวย่อนะ s จุดก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่เท่าไหร่คะ ที่เป็นอดีต ช่องที่ 2 แค่นี้เองค่ะ นักเรียนก็มาดูคำกริยาช่องที่ 1 ของเราเนี่ย เราต้องเปลี่ยนให้มันเป็นช่องที่ 2 ถูกต้องไหมประธาน Kru Bee ให้มาแล้วเนี่ยประธานเขาเรียกว่าประธานก็คืออยู่ต้นประโยคตรงนี้ใช่ไหมคะ go ช่องที่ 2 ของ go ก็คือคำว่า went ถ้านักเรียนไม่รู้ว่าช่องที่ 2 ของมันคืออะไร อยู่ในกริยา 3 ช่องเมื่อกี้ไงนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ Do you understand? โอเค ก็คือให้นักเรียนเปลี่ยนคำในวงเล็บเนี่ยเป็น verb ช่องที่ 2 เป็นคำกริยาช่องที่ 2 ซึ่งเราก็จะดูได้จากเห็นไหมเนี่ยช่องที่ 2 ก็คือคำพวกนี้ นักเรียนก็มาดูว่าช่องที่ 1 Kru Bee ให้มามันคือคำว่าอะไร นักเรียนก็มาเปลี่ยนเป็นช่องที่ 2 เข้าใจไหมคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ Bye bye, see you again next time.